สวัสดีครับ ห้า ตัวเน้นชัวร์ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเช่นเคยครับ การบ้านเมื่อวานนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยฮะ คู่แรกครับผมบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะซังพอลีสามประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้ต่อบาเยิร์นสองลูกครึ่งนี่โดนพอดีเป๊ะเลยนะ คู่ที่สองนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะเบอร์ลี่สามต่อหนึ่งครับ อยู่ต่อเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งลูกบินนี้บวกนะครับ คู่ที่สามครับแมนซิตี้เฉือนเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดสามประตูต่อสองครับผมอยู่ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ลูกครึ่งควบสองบินนี้โดนนะครับคู่ที่สี่เนี่ยยูเว่ครับผมเปิดบ้านเฉือนเอาชนะกายารี่แค่สองต่อหนึ่งเท่านั้นเองนะครับต่อยูเว่ลูกครึ่งบินนี้โดนครับและคู่สุดท้ายนะครับสเปอร์เนี่ยแพ้กับฟูลแลมคาทินครับหนึ่งประตูต่อสองคู่นี้ผมให้อยู่รองฟูลแลมราคาปอปอบินนี้บวกนะครับผลงานเมื่อวานตามนี้เลยส่วนสำหรับฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะเน้นไปที่ฟุตบอลลีกเป็นหลักนะฮะก็มีสองคู่จากพรีเมียร์ลีกครับและอีกสามคู่เนี่ยจากเยอรมันฝรั่งเศสแล้วก็สเปนในรอบดึกนะครับผมและขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์กิจกรรมกันอีกสักรอบนะครับสำหรับยอดเซียนทั้งหลายครับใครที่อยากทายผลสกอร์ชิง ไอโฟน สิบเจ็ด นะครับผมกิจกรรมนี้เราเริ่มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะผมแต่ยังตามเพื่อนทันอยู่นะสนใจทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยทาง ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับช่องนี้เปิดมาเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับอยู่กันยาวๆมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับเพื่อนๆครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลวันนี้กันเลยดีกว่าห้าคู่ครับเริ่มต้นที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันก่อนเลยสามทุ่มตรงครับผมวันนี้แอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับเจ้าถิ่นวิลล่าปัจจุบันอยู่ที่ห้าครับสิบสองนัดยี่สิบเอ็ดคะแนนนะฮะยิงสิบห้าเสียสิบเอ็ดประตูได้เสียบวกสี่ลูกนะครับสี่นัดหลังสุดวิลล่าชนะรวดมาโดยตลอดนะครับผมโดยเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมฟุตบอลยุโรปครับเปิดบ้านเอาชนะยังสบอยสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นการเอาชนะได้ในฟุตบอลลีกนะครับบุกชนะลีดแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธถือว่าเป็นช่วงที่แอสตันวิลล่าเนี่ยเริ่มจะกลับมาเป็นฟอร์มที่เข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่แพ้ลิเวอร์พูลมาช่วงต้นเดือนเนี่ยถัดมาก็ชนะรวดมาโดยตลอดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับต้องบอกว่าเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยดีเกินห้ามใจเหลือเกินนะฮะฤดูกาลนี้นะครับเกมในบ้านของพวกเขาถ้าไม่นับนัดอ่านัดก่อนนู้นเลยนะครับช่วงเดือนกันยาที่แพ้พาเลซคาทินศูนย์ต่อสามพวกเขาชนะคู่แข่งมาโดยตลอดนะครับถึงณตอนนี้ในวิลล่าปาร์คเจ็ดเกมติดต่อกันแล้วครับส่วนทางฝั่งของวูฟแฮมตันฤดูกาลนี้บอกเลยว่าแย่ครับสิบสองนัดผ่านไปไม่น่าเชื่อมีแค่สองคะแนนเท่านั้นครับยิงเจ็ดลูกเสียไปถึงยี่สิบเจ็ดฮะประตูได้เสียติดลบยี่สิบบอกเลยว่าเต็งตกชั้นจ๋าๆเลยครับและถึงณขณะนี้ในทุกรายการครับวูฟแฮมตันแพ้มาหกเกมติดต่อกันแล้วนะครับผมแถมสามนัดหลังสุดเนี่ยยิงประตูไม่ได้สักลูกนะฮะโอ้ต้องบอกว่าอาการหนักแบบหนักมากๆครับฤดูกาลก่อนเจอกันเนี่ยออกทรงบ้านใครบ้านมันนะครับบ้านวูฟวูฟชนะ สองศูนย์ บ้านวิลล่าวิลล่าชนะ สามหนึ่ง และส่วนใหญ่นะครับย้อนหลังกลับไป สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นทรงนี้โดยตลอดนะครับคือบ้านใครบ้านมันโอ้แต่นาทีนี้ผมว่าบ้านใครวิลล่าเนี่ยก็ ชนะได้หมดนะถ้าฟอร์มวูฟแบบนี้นะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับผมทางฝั่งของเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าอูไนเอเมรี่ไม่มีปัญหาตัวเจ็บตัวแบนเลยนะครับผมตัวหลักลงได้หมดครับเกมรับจากเอสรีกองซาพอตอเรสลูกาดีนแกนกลางครับผมอย่างพวกมอร์แกนโรเจอร์เอมิลิโนโบเอนเดียจอห์นแม็กกินหรือแม้แต่จะเป็นกองหน้าอย่างโอลิวัตกินรวมถึงผู้รักษาประตูอย่างเอมี่มาร์ติเนสวันนี้ลงสนามได้หมดนะครับเรียกได้ว่าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆฮะส่วนทางฝั่งของวูฟแฮมตันทีมเยือนนะครับผมวันนี้เนี่ยมีตัวเจ็บอยู่นิดหน่อยครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้กระทบกระทีมอะไรมากนะครับนอกจากโรดิโกโกเมสเท่านั้นเองนะฮะจริงๆสภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์นะแต่ฟอร์มไม่ดีเองครับผมนำโดยกองหน้าหมายเลขเก้าครับอย่างยอร์เกนสตาร์ลาเซนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กองกลางอย่างทางด้านของจอโกเมสกับอันเดรแต่ว่านาทีนี้พูดตรงๆครับไม่น่าจะสู้แอสตันวิลล่าไหวเลยจริงๆนะฮะฟอร์มการเล่นของพวกเขาเนี่ยแย่มากครับคือมันไม่ได้แย่แค่เกมรับอย่างเดียวครับเกมรุกพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างจะบอดสุดๆเลยนะฮะแล้วช่วงหลังๆเนี่ยเวลาแพ้ใครนะครับส่วนใหญ่เนี่ยแพ้ยับแพ้เยินนะฮะเอาแค่เฉพาะสามเกมหลังสุดเนี่ยแพ้ฟูแล่ม ศูนย์สาม แพ้เชลซี ศูนย์สาม แพ้พาเลซ ศูนย์สอง ครับอย่างพาเลซเนี่ยมันเป็นทีมเกรดเดียวกับแอสตันวิลล่าด้วยนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยถ้าคิดตามบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลยครับแถมต้องบุกมาเยือนที่วิลล่าปาร์คนะฮะยังไงแอสตันวิลล่าก็ชนะแน่ๆและผมก็มั่นใจว่ายังไงซะขั้นต่ำคือชนะอยู่ที่ชนะกี่ลูกเท่านั้นเองนะครับอัตราต่อรองประมาณหนึ่งลูกถ้วนบอกเลยว่าเป็น ราคาต่อรองที่แบบ สวยมากๆนะฮะสวยแบบสวยสุดๆเลยความเสี่ยงต่ำสุดๆครับคู่นี้เชียร์วิลล่าเจ้าถิ่นสั้นๆจบนะฮะวันนี้ชนะแน่นอนลุ้นว่าชนะหนึ่งหรือสองลูกหรือสามลูกเท่านั้นเองครับ คู่ที่สองนี่บิ๊กแมตช์เลยนะครับทางฝั่งของอังกฤษเขาครับห้าทุ่มครึ่งครับผมไปดูที่ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับเชลซีวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับปัจจุบันเชลซีเนี่ยอยู่ที่สามครับสิบสองนัดยี่สิบสามคะแนนยิงยี่สิบสามเสียสิบเอ็ดประตูได้เสียบวกอยู่สิบสองลูกนะครับผลงานช่วงหลังค่อนข้างดีครับชนะมาสามเกมติดต่อกันแบบเก็บคลีนชีททุกเกมนะฮะและถึงณขณะนี้ครับหกเกมล่าสุดเชลซีไร้พ่ายครับชนะห้าเสมอหนึ่งแถมในการเก็บคลีนชีทไปได้ถึงสี่เกมอีกตั้งหากนะครับเกมล่าสุดว่ายากๆนี่เจอบาร์ซ่านี่เชลซีไล่ตบสามต่อศูนย์เลยนะฮะส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลครับเป็นจ่าฝูงครับสิบสองนัดยี่สิบเก้าคะแนนยิงยี่สิบสี่เสียหกครับประตูได้เสียบวกอยู่สิบแปดลูกนะครับผมก็ต้องบอกว่าผลงานของอาร์เซนอลในยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งครับผมสิบนัดหลังสุดชนะเก้าเสมอหนึ่งครับและย้อนกลับไปอีกสิบห้านัดหลังสุดครับก็คือชนะสิบสามเสมอสองครับเอาง่ายๆครับฟอร์มดีชิบเป๋งเลยฮะอาร์เซนอลนะฮะต้องบอกว่านาทีนี้ของแท้นะครับเจอกันฤดูกาลก่อนครับผลงานนะฮะอาร์เซนอลก็ทำได้ดีกว่านะครับเกมในบ้านเนี่ยอาร์เซนอลชนะเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์นะส่วนเกมที่บ้านเชลซีที่สนามแห่งนี้จบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่ที่น่าสนใจครับคือไม่ว่าอาร์เซนอลจะฟอร์มดีแค่ไหนไม่ว่าเชลซีจะฟอร์มแย่แค่ไหนครับเกมในบ้านนะฮะของเชลซีครับห้านัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะอาร์เซนอลได้เลยนะครับแถมเป็นการแพ้ไปถึงสามเสมอไปสองเกมอันนี้น่ากังวลเหมือนกันนะฮะ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งสองทีมครับทั้งคู่ก็จะใช้ชุดใหญ่นะครับลงสนามด้วยกันอย่างแน่นอนนะครับทั้งฝั่งเชลซีตัวเจ็บมีอยู่นิดหน่อยครับลุยส์โควิลโรเมโอลาเวียนะครับผมรวมไปถึงราฮิมสเตอร์ลิงนี่ก็ไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้แล้วนะฮะก็ถือว่าสภาพทีมสมบูรณ์นะผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะไอ้ตัวที่พูดมามันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเกมรับตอนนี้อย่างมาร์คคูคูเรย่าฟอร์มดีมากๆกับทีมชาติลงสนามได้นะครับขณะที่ตรงกลางครับทั้งรีซ เจมส์ มอยเซสไซเซโดเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็เปโดเนโตรวมถึงเกมรุกครับอย่างเจ้าเปโดรวันนี้พร้อมลงสนามกันทุกตำแหน่งครับขณะที่อาร์เซนอลทีมเยือนครับมิเกลอาร์เตต้าวันนี้มีปัญหาแค่กาเบรียลมาคาเยสนะครับเซนเตอร์ฮาฟที่บาดเจ็บส่วนเกมรุกครับวิกเตอร์กอเกเรสนะครับคายฮาวเวตแล้วก็กาเบรียลเคซุสรวมถึงเลียโดทรอสซาเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตสักนิดนึงนะครับแต่เชื่อว่าไม่น่าจะเอาลงสักตัวไอ้พูดมาเนี่ยนะฮะเพราะว่าเกมรุกอย่างเอเบริชิเอเซ่บุกโยซาก้ามิเกลเมริโนแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้เนี่ยตอนนี้กำลังลงตัวเลยครับกองกลางก็มีดีแคนไรส์เนี่ยคอยนำทัพอยู่นะฮะขณะที่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยถึงแม้ว่าทางด้านของมากาเยสจะเจ็บไปครับแต่ก็มีทางด้านของฮิงกาปิเย่เนี่ยมาทดแทนเรียบร้อยแล้วยืนคู่วิลเลียมซาลิบาถือว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยแอบเป็นต่อในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพทีมพูดถึงศักดิ์และสีต้องบอกเลยว่าสูสีและเท่าเทียมครับแต่เชลซีจะได้เปรียบจากการเล่นในบ้านซะหน่อยเท่านั้นเองแต่ไม่น่าเชื่อนะวันนี้ผมแอบกระซิบบอกก่อนเลยอาร์เซนอลเนี่ยบุกมาเยือนต่อปอปอนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่มันค่อนข้างดีครับแต่อย่าลืมว่าเชลซีเล่นในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าใครครับใครในโลกเชลซีเจอได้หมดเลยดังนั้นวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าอาร์เซนอลที่ดีมาหลายๆเกมน่าจะต้องสะดุดเสมอได้แล้วและมันควรจะต้องเป็นแมตช์นี้เท่านั้นครับสภาพทีมเชลซีพร้อมเล่นในบ้านกำลังใจดีเพิ่งตบบาร์เซโลนามาทุกอย่างมันเข้าที่หมดครับแถมเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะฮะมันยอมกันไม่ได้แน่นอนคู่นี้สูสีหรืออาร์เซนอลอาจจะเล่นดีกว่านิดหน่อยแต่ผมเชื่อว่าจบลงด้วยการเสมอกันไปและแบ่งแต้มกันไปในท้ายที่สุดนะครับอัตราต่อรองอาร์เซนอลต่อปอปอคู่นี้ขอเลือกอยู่รองเชลซีเจ้าถิ่นไปฮะ คู่ที่สามครับไปดูที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับวันนี้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโวล์ฟบวกเวลาห้าทุ่มครึ่งครับผมโดยสถานการณ์ปัจจุบันครับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็จ่อๆในพื้นที่ของฟุตบอลยุโรปอยู่เหมือนกันนะครับก็อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับสิบเอ็ดนัดผ่านไปมียี่สิบคะแนนครับยิงยี่สิบเจ็ดเสียยี่สิบสองนะครับประตูได้เสียบวกห้าลูกนะฮะก็พร้อมที่จะแซงสตุตการ์ดกับฮอฟเฟนไฮม์รวมไปถึงเลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับไล่ไปจนถึง top four เลยทีเดียวผลงานของอ่าทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งจากสามเกมหลังสุดนะครับเกมล่าสุดคือการแพ้ครับผมในฟุตบอลยุโรปคาบ้านให้กับอตาลันตานะฮะศูนย์ประตูต่อสามแต่ว่าเกมในลีกของพวกเขาเนี่ยก็ชนะมาสองเกมรวดแล้วนะก่อนหน้านั้นนะครับบุกชนะโคโลน สี่สาม แล้วก็เปิดบ้านชนะไมซ์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งของโวล์ฟบวกครับผมปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่ที่สิบห้าจ่อๆเหมือนกันครับแต่เป็นจ่อๆจะอยู่ในโซนตกชั้นนะฮะสิบเอ็ดนัดมีแปดคะแนนครับยิงสิบสามเสียยี่สิบเอ็ดประตูได้เสียติดลบอยู่แปดลูกนะครับซึ่งถ้ามองไปด้านล่างครับไฮเดนไฮม์เนี่ยแข่งมากกว่าโวล์ฟบวกหนึ่งเกมแต่ว่าแต้มเท่ากันเลยนะครับดังนั้นวันนี้โวล์ฟบวกครับเป็นโอกาสอันดีมากที่จะทำแต้มทิ้งห่างจาก red zone ออกไปแต่ว่าสี่เกมหลังสุดโวล์ฟบวกแพ้รวดนะผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับแพ้โฮสไตน์คิวฮอฟฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็เบรเมนรวมไปถึงเลเวอร์คูเซ่นในเกมล่าสุดด้วยนะฮะแพ้มาโดยตลอดเลยครับก็ผลงานไม่ค่อยดีแล้วกันใน ช่วงหลังๆนะฮะแถมฤดูกาลก่อนเจอกันก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตทำได้ดีกว่านะครับเกมเยือนเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตบุกไปเอาชนะโวล์ฟบวกได้สองต่อหนึ่งส่วนเกมในบ้านนี่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม สภาพความพร้อมวันนี้นะครับของทั้งสองทีมครับทั้งฝั่งของเจ้าถิ่นแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมีตัวเจ็บอยู่ สองสาม ตัวครับแต่ตัวหลักจริงๆก็คือโจนาธานเบอร์คาร์ดนั่นแหละกองหน้าทีมชาติเยอรมันที่บาดเจ็บไปวันนี้ยืนยันนะฮะว่าลงสนามไม่ได้แน่นอนกับกองกลางตัวทีมชาติสวีเดนอีกหนึ่งรายคือฮูโก้ลาสันนะครับผมตัวนี้จริงๆเสียดายนะเล่นดีดาวรุ่งเลยนะครับแต่เกมรับอยู่ครบครับทั้งเทียเต้แล้วก็ทางด้านของโรบินโคชนะครับขณะที่เกมรุกครับก็จะมีทางด้านของริสึโดอันกับมาเรลเกอร์เซ่นะครับแล้วก็อันสกาคานาฟเป็นตัวนำทัพครับโดยกองหน้าตัวเป้าอาจจะดู drop ๆสักหน่อยก็คือทางด้านของเอไลวาฮีนะครับผมตัวนี้เป็นกองหน้าตัวสำรองซึ่งเชื่อว่าวันนี้ต้องลงแน่ๆแหละเพราะมันไม่มีตัวอื่นให้เล่นแล้วนะฮะส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับผมโวล์ฟบวกนะครับวันนี้โอ้โหตัวเจ็บยาวเป็นหางว่าวเลยครับไม่ว่าจะเป็นโยกิมเมเลอร์อ่าไม่ว่าจะเป็นโรเจริโอนะฮะไม่ว่าจะเป็นมอริสเยนส์นะครับกองหลังรวมไปถึงทางด้านของ เควินปาเรเดสครับเอาง่ายๆคือตัวเจ็บเยอะจริงๆถึงว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีนะโวล์ฟบวกนะครับวันนี้ตัวหลักที่ลงได้นะครับเห็นก็จะมีเป็น playmaker อย่างลัฟเรอร์เมเจอร์นะครับผมแล้วก็ปีกขวาอย่างทางด้านของแพทริกวิมเมอร์นะฮะตัวทีมชาติออสเตรียนะครับนอกนั้นนี่แหมนักเตะนี่ rotation กันยับเลยฮะแล้วก็แม็กซิมิเลียนอาโนครับกองกลางตัวหลักของทีมวันนี้ก็ลงสนามได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้ต้องพูดตรงๆว่าสภาพทีมความพร้อมของโวล์ฟบวกไม่ดีเอาซะเลยครับถึงแม้ว่าแฟรงก์เฟิร์ตเองก็จะไม่ได้ฟอร์มดีอะไรมากมายขนาดนั้นแต่เทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แถมการที่พวกเขาได้เล่นในบ้านดูแล้วก็ยังมีความได้เปรียบมากกว่าอยู่ดีนะครับโวล์ฟบวกเนี่ยดูแล้วเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างจะง่ายครับฤดูกาลนี้นะฮะก็ดูแล้วยังไงผมว่าเสียแน่ๆหนึ่งลูกต้องมีนะครับผมอยู่ที่ว่าจะยิงคืนทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับแฟรงก์เฟิร์ตอาจจะดูแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าเกมไม่ค่อยนิ่งนะครับผมฟอร์มไม่ค่อยนิ่งแต่ผมยังเชื่อว่าผลงานในลีกเนี่ยพวกเขาเนี่ยยังยังดูแล้วน่าเชื่อถือมากกว่าโวล์ฟบวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านนะผมว่าพวกเขาน่าจะยังทำได้ดีกว่าอยู่ดีนะครับผมอัตราต่อรองครึ่งครบลูกถือว่าราคาไม่แพงครับคู่นี้อยู่ต่อเจ้าถิ่นแฟรงก์เฟิร์ตราคาครึ่งครบลูกได้ไม่กินเต็มก็กินครึ่งหนึ่งแล้วกันอ่ะผมว่าวันนี้ชนะนะครับ ถัดมาคู่ที่สี่ครับผมรอบตีสองสี่สิบห้ากระโดดไปรอบดึกเลยนะครับไปดูลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างโอลิมปิกลียงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็องต์นะครับทางฝั่งลียงครับอยู่ที่แปดครับปัจจุบันสิบสามนัดมียี่สิบเอ็ดคะแนนยิงสิบแปดเสียสิบห้าครับประตูได้เสียบวกอยู่สามลูกนะครับผมก็ยังถือว่าอยู่ในโซนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับช่วงหลังๆในชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองจากการลงสนามหกนัดหลังสุดนะครับผมชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองเกมนะครับเกมล่าสุดเพิ่งจะระเบิดฟอร์มไปนะฮะบุกไปเอาชนะมัคคาบี้เทลอาวีฟได้ในฟุตบอลยูโรปาลีกครับแต่ถ้าเกิดในฟุตบอลลีกถึงณขณะนี้นะพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันแล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะฟื้นหรือยังนะสำหรับทางด้านของลียงลงเป็นยิงนะครับทางด้านของน้องกันบ้างครับอยู่อันดับที่สิบห้าครับสิบสามนัดสิบเอ็ดคะแนนยิงสิบสองเสียสิบเก้าประตูได้เสียติดลบอยู่เจ็ดลูกครับก็ปิ่มๆอยู่ในโซนตกชั้นเลยนะฮะคล้ายๆกับบอลเยอรมันคู่เมื่อกี้เลยนะทรงประมาณนี้เลยนะครับ ผลงานสี่นัดหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยครับชนะ เสมอสองแล้วก็แพ้สองเกมนะครับผมก็ยังฝืดๆอยู่นะสำหรับน็องต์ครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเกมเยือนพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดแล้วนะเป็นการชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสามเกมครับคือเป็นทีมที่เก่งนอกบ้านนะฤดูกาลนี้เออแปลกเหมือนกันนะเออขณะที่ลียงเกมในบ้านเนี่ยถือว่าดีนะครับชนะค่อนข้างเยอะฮะถ้าเกิดไม่ใช่ทีมใหญ่อะไรเนี่ยส่วนใหญ่ไม่พลาดนะฮะฤดูกาลก่อนเจอกันครับผมทางฝั่งของลียงเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับผมเกมเหย้าชนะ สองศูนย์ ส่วนเกมเยือนที่บ้านน็องต์เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็สองฤดูกาลหลังครับลียงไม่เคยแพ้ให้กับน็องต์เลยนะฮะชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับชัดเจนมากครับบ้านลียงเนี่ยลียงดูดีกว่าน็องต์แบบมากๆเลยนะฮะ ส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นโอลิมปิกลียงนะครับผมตัวเจ็บเนี่ยยังเป็นตัวเจ็บเซตเดิมครับซึ่งตัวหลักๆก็คือทางด้านของอ่าสองนักเตะเบลเยียมครับผมกองกลางอย่างออเรมังกาล่าแล้วก็กองหน้าอย่างมาลิกโฟฟาน่านะครับผมซึ่งตรงนี้นี่ก็ทำให้เกมรุกของลียงเนี่ย drop ไปพอสมควรเลยนะครับซึ่งกองหน้าตอนนี้ก็พึ่งทางด้านของมาตินซาเตรโนครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ากองกลางยังถือว่าโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอัลฟอนโซโมเรราหรือว่าจะเป็นทางด้านของโซเรนตินตอริโซนี่เจ้าตัวนี่เพิ่งจะยิงไปสามประตูแมตช์ล่าสุดนี่เองนะครับขณะที่เซนเตอร์ฮาฟก็จะมีทางด้านของมูซาเนียกาเต้นะฮะนำทัพเหมือนเดิมนะตัวทีมชาติเซเนกัลครับส่วนทางฝั่งของน็องต์ทีมเยือนนะครับจริงๆเราไม่ค่อยรู้จักกันเยอะหรอกแต่ว่าก็จะมีตัวเจ็บอยู่หน่อยนะครับเป็นตัวเก่าอย่างฟรานซิสกอกโกแลงนะครับผมเซนเตอร์ฮาฟฝรั่งเศสนะอดีตอยู่อาร์เซนอลนะครับตอนนี้เจ็บลงสนามไม่ได้แล้วก็เป็นตัวหลักแค่ตัวเดียวที่ลงสนามไม่ได้ในเกมนี้นะครับผมตัวอื่นลงสนามได้หมดครับโดยเฉพาะตัวที่โดดเด่นหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นเซนเตอร์ฮาฟครับอย่างทางด้านของชอยโดซี่อาวาเซียมนะครับเป็นตัวทีมชาติไนจีเรียเลยนะฮะแล้วก็จะมีกองกลางผิวสีอีกหนึ่งรายครับจูเนียร์เอ็มวังก้านะครับตัวนี้ก็ถือว่าเล่นดีใช้ได้เลยแต่ว่าผมว่าเราคงไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่หรอกนะเออถ้างั้นผ่านไปแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วลียงดูดีกว่านะครับผมชอบลียงนะเพราะว่าถึงแม้ว่าฟอร์มพวกเขาอาจจะยังไม่ได้นิ่งมากมายอะไรขนาดนั้นครับแต่เกมในบ้านดูแล้วเนี่ยยังน่าเชื่อถือมากกว่าโดยเฉพาะการเจอกับทีมที่อยู่อันดับล่างๆครับสิ่งที่น็องต์ต้องทำในวันนี้คือต้องตั้งเกมรับให้ดีๆเลยครับผมแล้วก็ต้องรอสวนกลับเพราะว่าพวกเขาไม่น่าจะสู้ลียงได้อยู่แล้วนะฮะและหนึ่งคะแนนเนี่ยต้องถือว่ามีค่าสำหรับพวกเขามากดังนั้นวันนี้คงได้เห็นรูปแบบเกมของลียงที่บุกเข้าใส่ตลอดทั้งเกมอยู่ที่ว่าจะยิงได้หรือเปล่าเท่านั้นเองวัดใจอย่างเดียวเลยครับว่าถ้าลูกแรกมาเร็วลูกสองมันจะตามมานะครับเกมมันจะเปิดทันทีนะฮะก็อ่านว่าผมอ่านว่าลียงน่าจะทำได้นะสักหนึ่งลูกแต่ขอให้มันมาเร็วๆแล้วกันนะอัตราต่อรองครับเปิดมาลูกควบลูกครึ่งครับลุ้นเสียครึ่งกินเต็มนะผมว่าต้องเสี่ยงนิดนึงคู่นี้แต่ผมชอบเจ้าถิ่นลียงนะครับเชื่อว่าน่าจะเอาชนะได้ฟอร์มล่าสุดนี่ถล่มมาคาบี้ไป หกศูนย์ แล้วอะอืมมันต้องมาต่อเนื่องดีวะใช่ไหมคู่นี้อยู่ต่อลียงเจ้าถิ่นไปราคาลูกควบลูกครึ่งครับและคู่สุดท้ายไปดูศึกลาลีก้าลีกสเปนนะครับตีสามตรงครับวันนี้กีโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับเจ้าถิ่นกีโรนาในฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยครับปัจจุบันอยู่ในโซนตกชั้นนะครับอันดับสิบแปดครับสิบสามนัดสิบเอ็ดคะแนนยิงสิบสองเสียยี่สิบห้าประตูได้เสียติดลบสิบสามนะครับแต่คิดเล่นๆถ้าวันนี้เนี่ยพวกเขาเอาชนะมาดริดได้นี่กระดิ จะโดดขึ้นมาถึงอันดับ สิบสี่ สิบห้า เลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับผมแต่ผลงานช่วงหลังๆนี่ก็เหมือนจะเริ่มดีขึ้นหน่อยด้วยนะกิโรนาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับจากห้าเกมหลังสุดโดยสองเกมลีกหลังสุดครับเปิดบ้านเอาชนะอาราเบส หนึ่งศูนย์ และบุกไปเสมอกับเบติสได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนจะมาเหมือนจะมาเดี๋ยวว่ากันนะฮะส่วนฝั่งของมาดริดครับผมปัจจุบันเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงจากบาร์เซโลนานะครับก็สิบสามนัดสามสิบสองคะแนนยิงยี่สิบแปดเสียสิบสองประตูได้เสียบวกอยู่สิบหกแข่งน้อยกว่าบาร์ซ่าหนึ่งเกมครับแต่แต้มตามแค่สองแต้มวันนี้ต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากเพื่อแซงกลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งครับแต่ฟอร์มช่วงหลังห้านัดหลังสุดชนะแค่สองเกมเท่านั้นนะเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะสำหรับมาดริดครับโดยเกมลีกสองนัดหลังสุดเสมอหมดเลยกับเอลเช่แล้วก็ราโยเกมล่าสุดที่แข่งจริงๆเนี่ยคือการบุกไปเอาชนะโอลิเปียกอสในฟุตบอลยุโรปสี่ประตูต่อสามนะครับผมเอาเป็นว่าเกมลีกของมาดริดเนี่ยช่วงนี้ฝืดๆแล้วกันนะโดนบาร์ซ่าแซงไปแล้วถ้าวันนี้เนี่ยไม่ชนะก็แซงกลับไม่ได้ครับเดี๋ยวมาดูกันฤดูกาลก่อนเจอกันมาดริดทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะได้ทั้งไปทั้งกลับแบบไม่เสียประตูนะเกมเยือน สามศูนย์ เกมเหย้าที่เบอร์นาบิว สองศูนย์ นะครับย้อนกลับไปสองฤดูกาลก่อนอีกครับก็ชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนแบบไม่เสียประตูเช่นกันครับที่เบอร์นาบิว สี่ศูนย์ ที่สนามของกิโรนานี่สามประตูต่อศูนย์ครับผมเออโหแหมฟอร์มการเล่นอ่ะเขาเรียกว่า head to head นี่มาดริดดีกว่าแบบชัดเจนมากๆนะฮะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับผมก็แน่นอนแหละเรื่องคุณภาพตัวผู้เล่นยังไงกิโรนาไม่น่าจะสู้มาดริดได้อยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าถิ่นกิโรนาเองนะครับวันนี้เนี่ยตัวเจ็บมีเยอะมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์บีกนะครับไม่ว่าจะเป็นปอตูโทมัสเลอมาแดนนี่บินนะครับผมแล้วก็ฮวนคาร์ลอสด้วยผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับแต่ยังดีนะตำแหน่งผู้รักษาประตูยังมีปาโลกาซานิก้าครับซึ่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะในขณะที่เกมรุกครับผมกองกลางเนี่ยเป็นอาเซลวิเซลนะครับผมตัวนำเลยเล่นร่วมกับทางด้านของอาเซดีนอูนาฮีนะครับผมตัวทีมชาติโมร็อกโกส่วนเกมรุกนี่เหลือแค่ไบรอันกิลกับซิงคอฟนะที่เป็นตัวแบบว่าตัวชูโรงจริงๆนะครับผมเพราะว่ากองหน้ายูเครนอย่างวลาดิสลาฟวานาสนี่กับฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะแต่พอหันกลับมาดูของมาดริดครับชาบี้อลองโซนี่ตัวเจ็บวันนี้มีแค่เกมรับครับที่เจ็บนะฮะก็คือสี่กองหลังอย่างรูดิเกอร์คาบาคาวมิลิเตาอาราบ้านะฮะผมแล้วก็ทางด้านของมัสตันติโอโนนะฮะกองกลางอาร์เจนตินานี่ตัวนี้อาจจะต้องรอเช็คฟิตสักนิดหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ราอูลอาเซนซิโอเนี่ย วันนี้น่าจะลงสนามได้นะครับยืนคู่กับทางด้านของดาดี้ฮายูเซนครับกองกลางครับมีทั้งบาเบเด้ไอดากูแยแล้วก็ออเรนชัวเมนดี้ส่วนสามเกมรุกวันนี้ครับเอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็จูดบิลลิงแฮมครับโอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะฮะคือมาดริดมันดูดีกว่าเยอะเอางี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ที่ผมชอบมากกว่าคือเรื่องของ head to head ครับคือเจอกับกิโรนาเมื่อไหร่ไม่เคยมีปัญหาครับต้องใช้ว่า no problem จริงๆครับหนึ่งลูกมีแน่ๆจะสองหรือสามเท่านั้นเองสั้นๆเลยคุณภาพทีมมันดีกว่าเยอะครับและเกม เกมในลีกของมาดริดเนี่ยมันฝืดมาหลายเกมมากๆครับมันฝืดแบบฝืดฝืดมานานเกินไปแล้วฮะมันรอวันที่จะระเบิดนะฮะวันนี้เจอกับทีมระดับล่างๆอย่างกิโรนาต่อให้ต้องบุกไปเยือนผมว่าพร้อมระเบิดแน่นอนถึงลูกกันยังไงก็มาต่อลูกควบลูกครึ่งอ่ะคือคุณลุ้นคุณลุ้นแค่เสียครึ่งกับกินเต็มเท่านั้นเองการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วอ่ะแต่ผมพร้อมเสี่ยงนะผมมองว่าวันนี้เนี่ยยังไงน่าจะยิงสัก สองศูนย์ นะจบประมาณนี้ไม่สองก็ สามศูนย์ นะครับสกอร์ที่คาดประมาณนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้อยู่ต่อมาดริดทีมเยือนไปแล้วกันนะลูกควบลูกครึ่งครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับห้าคู่วันนี้นะเป็นบอลต่อไปสี่บอลรองหนึ่งนะครับตัวแรกครับอยู่ต่อวิลล่าหนึ่งลูกถ้วนนะฮะตัวที่สองครับอยู่รองเชลซีราคาปอปอครับตัวที่สามครับอยู่ต่อแฟรงก์เฟิร์ตราคาครึ่งควบลูกครับตัวที่สี่ครับอยู่ต่อโอลิมปิกลียงราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับและตัวที่ห้าอยู่ต่อเรอัลมาดริดราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับถ้าถามผมว่าวันนี้ชอบตัวไหนมากที่สุดที่ผมขอชี้ไปที่ทางฝั่งของแอสตันวิลล่านะผมว่าวันนี้วิลล่าน่าจะมาแน่ๆนะส่วนตัวอื่นก็ชอบรองลงไปตามลำดับนะครับแต่เดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวผมจะแจกทีเด็ดอีกทีใน ไลน์ แอดละกันนะถ้าเกิดใครสนใจครับอยากจะเข้า ไลน์ แอดนะครับผมได้รับทีเด็ดดีๆจากผมแล้วก็สมัครแข่งชิง ไอโฟน สิบเจ็ด ด้วยนะสำหรับยอดเซียนย้ำมาอีกรอบนึงทักมาสอบถามหลังไมค์ที่เดียวจบเลยครับทาง ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงทักมาได้เลยครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดติดตามนี่เดี๋ยวตีมือตายเลยนะเออกดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ช่องผมเนี่ยกำลังจะพยายามดันไม่ถึง สามหมื่น ซับอยู่นะช่วยๆนิดนึงนะเพื่อนๆนะขอบคุณมากโอเคครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานกันให้มีความสุขแล้วกันนะบวกๆมันๆครับสวัสดีครับ